พรีเซนต์กันพรีเซนต์กันเดี๋ยวนะ ครับผม ของเราถึงสีจะไม่เหมือนแต่ สเตียรอยด์สเตียรอยด์มีอยู่ <laughs> สเตียรอยด์มีสีติดมาอยู่เนี่ยสเตียรอยด์ยาเดี๋ยว ครับผมหลักที่เป็น เดนทีครับผม เชลเฮ้ยอากาศ รู้แล้วรู้แล้ว สุขภาพช่องปากที่ดีผมกูไปไม่ได้กูปากมาปากมา ปากมาเออ ก็มีคนเล็กเป็นยากาศดีเฮ้ย ฟรีหนึ่งอะไรเนี่ยทำฟรีหนึ่งแท่งอ๋อ ยากาศเจ็บเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้นักเลงเหรอเฮ้ ป่าเอาเก็บขึ้นมาตรงนี้ อ๋อคนละ คนละคนละ คนละคนละ อ้ำ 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 ไหนเขาดูก่อนดูก่อนดูก่อน เป็นไง รูปดาวรูปดาว <laughs> พูดละพูดละ พูดละเหยียดขาพูดละ พูดแล้ว <laughs> เออดีอาร์มดีอาร์มแล้วก็ดีอาร์ม ดีอาร์มกับสเตียรอยด์สเตอร์สตรองสเตียรอยด์ ดีอาร์มกับสเตียรอยด์ ดี เอส ดี เอส แล้วก็ เอส ดี ดี เอส ดีอาร์มสเตียรอยด์ เนาะนี่ดีอาร์มดีอาร์มสเตียรอยด์ หืม กูน่าจะมาแทะเล่นก่อนเนาะฟันกูไปหมดแล้ว ไม่เอ้ย เป็นไร เนี่ยโอ้โหคาบยังกับบุหรี่เรือซิก้าซิก้า นี่เฮ้ยตัวเองก็มี <laughs> คุณคุณท่านระวังท่านระวังพูดเลย คุณท่านระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปแย่งกันอย่าแย่งกัน นี่ของตัวเล็กอยู่นี่ นี่นี่นี่อย่าแย่งอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อืม เอาละแม่เข้าไป เฮ้ยคุย พัดหมาตีนมันใหญ่จริงๆนะตัวใหญ่จริงๆนะสเตียรอยด์ <laughs>